สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้น้องหอมมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะครับ
อะไรเนี่ย
แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year เลย
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดีในยามเช้าที่สตาร์ดอยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมอยู่บนห้องนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาเพื่อที่จะมาดูหมอกในยามเช้านั่นเองนะคะ ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนได้เห็นด้านหลังนะคะ หมอกในยามเช้าก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ อาจเป็นเพราะว่าตัวเองตื่นสายไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ตื่นมาก็คือแดดส่องเลยนะคะ มองไม่เห็นหมอกเลยนะคะ แทบไม่เห็นเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วไหม หรือว่ามีแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อากาศนะคะ มันไม่ได้หนาวมากนะคะ แค่แบบยังไงอะใส่เสื้อแขนสั้นยังได้เลยนะคะ มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี่คือจะอากาศหนาว แล้วก็มีหมอกตกนะคะ ก็น้ำน้ำค้างตกนะคะ ช่วงกลางคืนนะคะ แต่ว่าตอนเช้านี่คือก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเห็นด้านหลังนะคะ ก็มองได้เห็นเฉพาะไกลๆเท่านั้นนะคะ ที่เราอยู่ใกล้ๆอ่ะมันไม่มีหมอกเลยนะคะ เราเห็นไปที่แบบว่าภูเขาต่างๆนานา มันก็จะมีหมอกคลุมนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าสถานที่ที่แบบตรงฝั่งลาวนะคะ ที่เราเห็นนะจากในคลิปที่แล้วนะคะ ที่แบบมีตึกสูงๆที่มีไฟแสงสีในช่วงช่วงยามกลางคืนนะคะ ก็ตรงนั้นก็คืออ่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็คือจะเห็นเฉพาะตึกที่มันสูงๆเห็นเฉพาะแค่ สามสี่ ตึกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านหรือว่าตึกที่มันอ่าไม่ได้สูงมากก็จะมองไม่เห็นนะคะ ก็คือจะมีหมอกคลุมไว้หมดเลยนะคะทุกคนเนาะประมาณนี้นะคะนี่ทำให้อ่าสวยอีกอย่างนึงแหละ แต่ว่าถ้าให้ดีกว่านี้อยากจะเห็นหมอกที่คลุมเยอะมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราขึ้นมาบนสตาร์ดอยนะคะ มันก็สูงมากๆเลยจริงๆ สูงคือแบบว่าจนสงสารรถอ่ะ คือมันเอียงขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะ ขึ้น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 อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ สูงจริงๆนะคะ คิดว่าตื่นมาแล้วก็น่าจะแบบมีหมอกคลุมไว้หมดเลย ตรงด้านล่างของเราก็น่าจะมีหมอกไว้หมดเลยอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ <laughs> แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็น้องแกะนะคะ ก็เขายังไม่ได้ปล่อยตัวออกมานะคะ เขาบอกว่าประมาณแปดโมงก่อนนะคะ เขาถึงจะปล่อยตัวน้องแกะออกมาเล่นในสนามของเขานะคะ ตรงข้างหลังจะมีสนามของน้องแกะนั่นเองนะคะ ก็ยังเขาไม่ปล่อยเนาะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก่อนนะคะ น้องหอมตื่นมาเช้านะคะ คิดว่าเจ็ดโมงนี่ก็คือเช้าอยู่นะคะ คิดว่าตื่นมาน่าจะมีหมอกคลุมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นบ้านน้องหอมที่ท่าเดื่อนะคะ เจ็ดโมงนี่คือยังแดดไม่ออกนะคะ ประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าแดดถึงจะออกนะคะ ถามว่าอากาศหนาวมากไหมนะคะ อากาศก็ไม่ได้หนาวมาก แต่มันก็เย็นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านน้องหอมอะประมาณอ่าเจ็ดโมงไม่ใช่ประมาณสิบเอ็ดโมงก่อนนะคะ ถึงจะแดดเริ่มจะออกนั่นเองนะคะ นี่บรรยากาศช่วงหลังนะคะ ก็ประมาณนี้ <laughs> นี่ให้ดูรอบๆนะคะ ถ้ามองไปตรงพระอาทิตย์นะคะ ก็คือแสงมันจะสะท้อนกลับนะคะ มันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะปล่อยน้องแกะออกมาแล้ว เพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็จะได้ไปเดินชมแล้วค่ะ แล้วก็ไปเล่นกับน้องๆแกะไปด้วยกันนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวอ่าเข้าไปในห้องก่อนแล้วกัน เพราะว่าแดดมันร้อน <laughs> มันไม่ได้แบบว่ามันได้มันไม่ได้ถึงกับร้อนมาก แต่มันก็ส่องหน้าอยู่ตลอดเลยนะคะ มันอยู่ยากนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็ยังไม่มีใครตื่นเลย ตื่นมาคนเดียว เพราะว่าตั้งใจแบบว่าตื่นมาจะอ่าพา เอฟ ซี ของน้องหอมได้เห็นบรรยากาศในช่วงยามเช้าที่บนสตาร์ดอย เผื่อว่าจะได้เห็นหมอกคลุมเยอะๆไว้นะคะ แต่ไม่ใช่เลย ตื่นมาก็มีแดดเลยนะคะ <laughs> ถ้าเป็นที่บ้านน้องหอมนี่ยังมีคลุมเยอะอยู่แหละ เพราะว่าแดดมันออกช้านั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ เดี๋ยวไป เที่ยวชมกับน้องแกะนะคะ หรือว่าจะทานข้าวก่อนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะ หรือว่าอาหารเช้ากันก่อนนั่นเองนะคะ ที่โรงแรมตรงนี้นะคะ ก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ นี่ต้องเอาคูปองนี้ไปแลกกินนะคะ เขาให้คูปองคนละหนึ่งใบนะคะ ในการที่จะไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมอะไรนะสตาร์ดอยนะคะ ที่บนดอยชะโงกนั่นเองนะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเช้านี้มีกับข้าวเมนูอาหารอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คืออาหารเช้านะคะที่จะต้องสั่งนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เตรียมไว้เนาะ เพราะว่าต้องสั่งต้องสั่งก่อนนะคะ แล้วก็ทำเขาทำให้ช่วงเช้าๆเลยนะคะ เมนูเช้าวันนี้น้องหอมก็คือจะกินตัวนี้นะคะ อ่าเซตอาหารเช้านั่นเองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รอสักห้านาทีแล้วกันนะคะ พี่เขาออกมาทำออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารมื้อเช้าของเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่อ่าน้องหอมไม่กินกาแฟนะคะ กาแฟมันเข้มเกินนะคะ ก็เลยกินอ่าชาไทยนะคะ ชาไทยร้อนนะคะ และโจ๊กๆนะคะ แล้วก็คืออันนี้คืออาหารเช้าที่มันมาในเซตเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ นี่บอกเลยว่าน่ากินมากนะคะ <laughs> อ่าด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทานกันนะคะ <laughs> นี้นะคะหลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จเสร็จแล้วนะคะ อาหารเช้านะคะ ก็บางครั้งบางคราวอาจจะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะ
ที่จับใกล้ๆนะแล้วต่อไปอยู่อยากขยันพูดเยอะ
พูดไม่ค่อยชัดบ้างนะคะ
พูดเยอะเดี๋ยวน้องหอมมันก็ใส่
ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็กำลังจะเดินลงไปฟาร์มฟาร์มของน้องแกะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปชม
เมื่อกี้วีโกใช่ไหม ตรงนี้ เดินลง
น้องแกะกันนะคะ
ลงโกดาว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเช้าแล้วนะคะ
เราเดินเมื่อกี้เดินลงว่าไง
เพราะว่า อีกหน่อยนึงเดี๋ยวแดดแดดจะร้อนนะคะก็เลยต้องรีบลงนะคะเพราะว่าเรากินอาหารเช้าก็คือเพลินไปหน่อยนะคะ
ก็เมื่อกี้ มันแปลกันไปเราเดิน วีอะไร
เพราะว่าอากาศมันดีเหลือเกินนะคะแล้วก็ตอนนี้
เดินลงเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเดินมาใส่แล้ว
กำลัง
โกไป
ดงลงจากบันไดนะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมชมของน้องแกะที่อยู่ด้านล่างที่เราพักนั่นเองนะคะ
โกอะไร ลง ดาว เออ we go down ไม่ต้อง
ไปกันค่ะ
walk มาใส่
บอกเลยรู้สึกตื่นเต้นจังเลย <laughs> เพราะว่าไม่เคยเห็นแกะเป็นตัวเป็นๆแบบนี้มาก่อนนะคะส่วนมากก็คือแบบเราจะเห็นคนอื่นเขามาถ่ายกันมาเห็นจากในช่องของคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
walk มาอธิบายว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็รู้ต้อง walk ไปคานได้ไหมฮะ แม้แต่ความตกใจ
แต่ส่วนตัวเองยังไม่เคยมาถึงสถานที่และไม่เคยเห็นน้องแกะตัวเป็นๆมาก่อนเลยนะคะ นี่วิวของเขาก็คือหลักล้านอย่างสวยเลยนะคะ พื้นที่สะอาดดีนะคะ แล้วก็สถานที่นะคะเขาก็จะตกแต่งที่นงที่นั่งไว้เยอะเลยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะนั่งตรงไหนก็ได้หมดเลยนะคะ มาชมวิวอะไรประมาณนี้นะคะนี่
อีกคนแหละสองคนคน
วิวด้านหลัง
มากกันหนึ่ง
น้องหอมจะพักอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ห้องตรงนี้นะคะ อยู่ด้านบนแล้วเราต้องเดินลงมาด้านล่างนะคะนี่ โอ้โหย แดดร้อน <laughs> แดดส่องหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องแกะกัน น้องแกะจ้าพี่หอมมาแล้ว เรียกแล้ว <laughs> เสียงน่ารักจังเลย
บ้านใหม่อีกหลังแล้ว
คิว
ให้คนไหนอยู่นะคนนี้ไง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
บ้านเนี่ยใคร
ดูนะคะพื้นวิวข้างหน้านะคะ สวยงามมากจริงๆ น้องแกะหายไปไหนหมดแล้วนี่ ตอนนี้กำลังมากินน้ำอยู่นะคะ น่ารักจังเลย ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เราจับได้ไหมนะคะ นี่พื้นที่ตรงนี้เขาเสื่อสนามหญ้าเขาเขาเป็นทำเป็นสนามหญ้าไว้เลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะ เรามาตรงถึงที่น้องแกะทุกตัวแล้วนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ แต่ละตัวตัวใหญ่มากๆมา <laughs> อุ้ย อันนี้เราจับได้ไหมคะ
จับได้ครับพี่
เขากัดไหม
ไม่การไม่ทำอะไรครับ
อ๋อไม่ทำอะไร
ถ้าเฉพาะเรามีอาหารเม็ดเขาจะจะกระโดดใส่อย่างเดียว
อ๋อ
ก่อนนั้นไม่ทำอะไรครับ
โอ้ย
จับได้ครับ
อุ้ยขนนุ่มมากเลยอ่ะ
เจ็บที่ได้ครับผม
ขนนุ่มมากเลย โอ้ น่าจะอุ่นนะตัวเขาเนี่ยขนขนเขาหนามากเลยอุ้ยตกใจหมดเลย
อุ่นครับ จับได้ครับผมครับพี่ลูกหัวได้
มัน มันสะดุ้งอย่างเงี้ยตกใจ ตรงหูเขาอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาต้องเขาต้องติดอันเนี้ย
นี่คือสมบัติเขาครับผม
ฮะ
สมบัติเขาครับ
สมบัติเขา
ครับ
อันเนี้ยนะ
อ๋อ ตาตาก็แต่ละตัวไงเขาเรียกแต่ละตัวตัวไหนเขาเบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์บัตรเบอร์
อ๋อ อืม
ไม่ใช่เป็นมางั้นเขาทำมาให้เฉยให้จำว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
อ๋อ
ไม่มาเกิดมาตัวนั้นไม่ใช่
อันนี้เขาไม่โกนขนมันเหรอพี่
ปีละครั้งครับพี่
ปีละหนึ่งครั้งโอ้โห <laughs> ปีละหนึ่งครั้งถึงจะโกนขนเขานะคะ
อ๋อ
นี่ยังไม่มีเต็มปีเลย
เอามาใกล้หน่อย
เลยเจ็ดแปดเดือน
ฮะ
นี่ประมาณเจ็ดแปดเดือน อันนี้ปีหนึ่ง
โอ้ เจ็ดแปดเดือน บางตัวก็คือเป็นปีนะ
See that
คะบางตัวคือต้องโกนแล้วนะบางคนก็คือบางตัวก็คือยังไม่ได้
that the fur that fur
โกนนะคะ
lamb fur. Wow, it's
โอ้โหขนเขา
soft. It's very soft.
โอ้โห
Yeah.
ตัวนี้น่ารักจังเลย
Mm, that's very soft fur. It is fur, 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 fur. All right. Nice, soft.
โอ้ขนนุ่มมากเลยจริงๆอ่ะ อันนี้ขนเขาเอาไปทำอะไรคะนี่เดี๋ยวเขา
เต็มเสื้อครับผม
ทำเสื้อเหรอ
ข้างบนมีเสื้อครับข้างบนมีเสื้อ
โอ
เสื้อนะ
้
ข้างบนก็เขามีอยู่เขาทำไว้
อ๋อข้าง
ไว้ค่ายก็มี
ข้างบนมีทำขายเลยใช่ไหมคะ
มีครับ
อืม ขนแพะเขาสามารถนำไปทำเป็นเสื้อได้นะคะ
ทำเสื้อ
นิ่มมากเลยอ่ะ ไม่ติดมือด้วยนะคะขน ดูนะคะ เวลาอยู่เป็นฝูงกันแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ เสื้ออันนี้เนี่ยคะเขาบอกว่าสามารถไปทำเสื้อได้
เวลาเขาง่วงง่วงกินไม่เห็น
เสื้อนี่คืออุ่นน่าจะอุ่นน่าดูนะคะ เพราะว่าขนเขาหนามาก นะคะ หนาหนาแล้วก็นุ่มนุ่มๆเลยนะคะนี่ โอ้ มีแบบเอาไปทำเตียงนอนอย่างเงี้ยมีไหมคะแบบนี้เขาไม่ทำทำเสื้ออย่างเดียว
ทำเสื้อทำตุ๊กตาอย่างนี้
โอ้ อ๋อทำเสื้อทำตุ๊กตาอ่า อันเนี้ยที่หูเขาบางตัวไม่มีไม่มีเบอร์นะคะทำไมทำไมอ๋ออันนี้ก็มีอยู่
ผม
ว้าย
ผมเนี่ย
<laughs> จะกระโดดอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ดูดีๆนะคะ น้องแกะก็คือเวลาเห็นอาอาหารนะคะ ก็คือจะกระโดดใส่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้คือเขาจะให้ลูกค้าเลี้ยงอาหารแกะเองอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีครับต้อง
อ๋อ
ที่ซื้ออาหารอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ ต้องซื้อแล้วก็มาเลี้ยงเอง
อย่างละสามสิบบาท
อ๋อ แต่ต้องระมัดระวังเนาะ
มียามีอาหารครับ
เวลามีระวะเวลามีอาหารแกะมันจะกระโดดใส่
หญ้านี่อย่างสบายสบายเลยครับ มีแต่อาหาร เขาจะถ่ายรูปตรงไหนก็เทที่พื้นที่เดียวครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ คือเขากินเฉพาะอาหารอย่างเดียวเหรอคะ
หญ้าครับผม
หญ้า อ๋อ อาหารด้วยหญ้าด้วย
ครับ
อืม กินแป๊บเดียวหมดแล้วนะคะ นี่อาหารของเขา <laughs> กระโดดอย่างเร็วกินอย่างไวเลย กินแป๊บๆก็ถ่ายออกนะคะ <laughs> เมื่อกี้แอบมองอยู่ด้านบนนะคะ เขาถ่ายอยู่ตลอดเลยนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้มีอีกฝูงนึง มาดูหน่อย ตรงนี้มีอีกฝูงนึง น่ารักจังเลยแต่ละตัวนะคะ อื ม ถ้าโกนถ้าโกนขนมานะคะ น่าจะตัวเล็กน่าดู อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนี่มันฉี่มันอือออกแล้ว <laughs> มันอือออกแล้ว <laughs> อันนี้มันร้อนใช่ไหม <laughs> ที่มาแอบอยู่ร่มเนี่ย <laughs> อ่า อันนี้ก็คือพี่เขาจะคอยเก็บอือตลอดเลยนะคะ อืมทำความสะอาดนั่นแหละนะคะ อือหือตัวนี้ตัวสวยจังเลยยาวเหยียดเลยนะคะตัวยาวมาก
ตัวนี้ตัวใหญ่ปีกว่าแล้วครับ
ตัวนี้เหรอคะ ปีกว่า
ใช่ครับสิงโตครับ ชื่อสิงโต
สิงโต โอ้อายุประมาณปีกว่า โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน อย่าชนนะ อย่าชนนะ <laughs>
อันนี้เราก็เจอห้องพี่หอมแล้วนะคะ
อ่าพี่หอมแล้วห้องนี้เอาเปิด
อืม เดี๋ยวหอมจะเปิดดูนะคะ
ไม่ไม่ต้องเคาะเปิดเลยเซอร์ไพรส์
ไม่ต้องเคาะถ้าเคาะเดี๋ยวเขาได้ยินเอาของที่สุดท้าย Happy birthday
อ่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ใช่
ขอให้น้องหอมมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะครับ
อะไรเนี่ย
แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year เลย
ใช่ Happy New Year เลย
นะครับทำอะไรก็ขอให้ปังๆร่ำรวยนะครับ
อะไรอ่ะ ไม่ทันตั้งตัวเลย
ของเล็กๆน้อยๆครับ จากพวกพี่
พี่รู้ได้ไงคะว่าวันเกิดหนู
ครับ เอาดูในในหน้าเฟซบุ๊กแล้ว
เฟซบุ๊ก
ขึ้น
ก็แล้วก็นี่ด้วย ไปเที่ยวหลายรอบแล้ว พี่ดูพี่ดูแบบมุกจริง
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
มีความสุขมากๆนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องหอมขอบคุณพี่ก้องเหมือนกันขอบคุณมิสเตอร์วันค่ะอุ้ย
ครับครับครับ ครับไม่รู้จะถูกใจเปล่านะเนี่ย
ตื่นเต้นจังเลย
น้องหอมเลือกเอง
จริงเหรอ
ครับ
เพราะว่าเป็นยังไงอะเป็นวันเกิดแต่ว่าน้องหอมเองไม่เคยจัดงานวันเกิดนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตรงกับวันเกิดไหมอะจริงๆนะคะ ถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนที่เคยติดตามน้องหอมอาจจะรู้เพราะว่าเรื่องราวส่วนตัวหนูอาจจะเคยบอกในคลิปแล้ว แล้วก็หนูไม่เคยจัดงานวันเกิดเลย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ของขวัญจากพี่สองคนด้วย
โอเค ก็ดีแล้ววันนี้เป็นวันดีมีความสุขมากๆนะครับ
<laughs> ดีใจจังเลย
Open it, open it,
มาแกะต้องแกะเลยใช่ไหม
open it. Yeah.
ไม่รู้ถูกใจเปล่านะ
ใช่
ดีตื่น เต้นอ่ะ
Go ahead, go ahead, go ahead.
หน้าบานเลยทีนี้
Open it. <laughs>
เอามาดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เนี่ย เพราะว่าวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยได้มาก่อนเลยนะคะ อันนี้พี่ๆแอบเตรียมกันมาหรือเปล่า
อืม ความลับ
ความลับเหรอ ฉีกเลยนะ อ่ะพี่ก้องมาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ อยากให้เห็น อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นข้างในด้วยว่ามีอะไรนะคะตื่นเต้นตื่นเต้น กล่องใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหติดหนามากเลย กริ๊งกริ๊งกริ๊งอะไร
ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าไม่เคยมีใครให้ของขวัญแบบนี้เลย แล้วก็แบบตรงวันเกิดอย่างเงี้ยไม่เคยจัดงานวันเกิดด้วย แล้วก็แบบอ่าอะไรอ่ะ ได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยได้เลยอย่างเงี้ย ถูกใจอยู่แล้ว แค่คิดจะให้ก็ถูกใจดีใจมากแล้วเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวเปิดด้วยกันแท
อันแอน
นแทนแทนเอายังไม่ถึง เอาถึงแล้ว
ถึงแล้ว เอาไว้ใส่เงินใส่ทองความร่ำรวยจงบังเกิดแก่น้องหอมนะไม่รู้ชอบหรือเปล่า
อุ้ย โอ้โห กระเป๋า มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม
ใส่ใส่ไม่ทัน
<laughs> อุ้ย
พี่พี่ใส่ไม่ทันครับ
กระเป๋าน่ารักจังเลยสะพายเป้เที่ยวได้เลยเนี่ย
อืม
ถ้ามีตังค์ด้วยก็ดีเลย
<laughs>
เออล้อเล่นนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณพี่ก้องและน้องหอมมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกและปีแรกในวันเกิดของน้องหอมเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองอะไม่เคยได้ของขวัญมาก่อนเลย จริง ๆนะคะ แม้แต่เค้กก็ยังไม่เคยเป่าเลยนะคะ จริงๆ ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวซึ้ง
นี่น้องหอมเลือกให้เลยนะเนี่ย น้องหอมโรงเรียนเลือกให้เลยทีแรกพี่จะเลือกสีดำบอกว่าเขาบอกว่าพี่หอมน่าจะชอบสีนี้
สวยสวย ได้หมดเลยค่ะสีสีไหนก็ได้ ขอแค่คิดที่จะให้หนูก็ดีใจมากๆแล้ว
ตั้งใจอยู่แล้วครับก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดสมหวังทุกประการ แล้วก็ถึง
ค่ะ
ปังปัง
ปีใหม่เลยปังๆรวยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> ดีใจ
เอ้า น้องทอมไม่พูดหน่อยอ่ะ <laughs> อวยพรพี่เขาหน่อยดิ
ไอพรหน่อยดีนะ สาวหล่อ
สาวหล่อ
<laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ <laughs>
โอเค
ตอนนี้นะคะก็ให้พี่ก้องกับน้องหอมมาออกคลิปด้วย เอ่อ มาเข้ากล้องด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจเลยจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับยินดี
ขอบคุณพี่ก้อง ขอบคุณน้องหอมนะคะ
เหมือนกันค่ะ
<laughs> ขอกอดหน่อยเพราะว่า ตั้งแต่ได้เจอกันสองสามครั้งนะคะ ก็รู้สึกน้องหอมนะคะ เหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขอกอดพี่ก้องด้วย
ได้เลยต้องขอบคุณมาก
<laughs> นับถือเป็นพี่นับถือเป็นพี่ชาย
พี่หน่อย ครับ นี่ก็น้องสาวน่ารักเลยครับ
เป็นพี่สาวของน้องหอมไปแล้วนะคะ
เยี่ยมมากครับ
พูดแล้วจะร้องไห้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เหมือนเหมือนมีพี่สาวเลย เพราะว่าน้องหอมยังไม่มีพี่สาวนะคะ
แล้วแล้วก็เราจะมีคลิปต่อๆไปไปเรื่อยๆเลยครับเราจะไปเราจะไม่พลากจากกันครับ
ไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
ครับจะดูแลกันไปตลอด
<laughs> พูดไม่ออก
จะพาน้องหอมไปเที่ยวเรื่อยๆเลยนะรู้ป่ะ
ใช่
นะครับขอบคุณมากๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ เราได้เจอกันครั้งแรกจริงๆทุกวันนี้
น้องหอมก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ได้มารับชมคลิปน้องหอมเนาะที่อวยอวยพรให้น้องหอมนะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องหอมตลอดมานะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็พี่ๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะก็
ได้ ครับ
โอ้ย
ขอบคุณจริงๆ
น้องน้อง
ครับ
<laughs> หนูเป็นน้องอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะก็ในคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันซึ้งเกินไม่อยากร้องไห้ <laughs> นะคะยังไงก็ไว้ติดตามชมดูในคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนต่อนะคะทุกคนเนาะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย